พี่หนุ่ย
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงที่เราอยู่กันทั้งวันผมรู้สาเหตุแล้ว เราจูนกันไม่พักเลยพี่เครื่องมันร้อน
ใช่ ใช่อันนี้ได้เยอะกว่า
พี่รู้ไหม
ใช่ผมเห็นแล้วได้เยอะกว่าเดิม
สองร้อยสามสิบสี่ครับเพื่อนๆครับ โอ้โห torque ทะลุไปที่ห้าร้อยกว่าเทียบเท่ากับว่า
ครับ
มันเทียบกับพวก step motor ได้แล้วนะพี่
ใช่ใช่อันนี้คือมันดีว่าชัดเจนแล้วจากที่เราลองเราไล่กันไปไล่กันมาเราไล่กันไม่รู้กี่สิบรันเลย
โอ้โห พี่
มันก็ได้ต้องร้อยยี่สิบกว่าแต่มันเครื่องมันร้อนมากแล้วนี่เมื่อกี้เราคุยกันพักเครื่องน่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงยี่สิบครึ่งชั่วโมง
ใช่ คุณชั่วโมงได้เนาะอืม
พอเครื่องเย็นพอมาปั้นเออมันมีแรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีก
โอ้โหเราปั๊มมาอยู่ตั้งนานสุดท้ายมาตกมาตายตรงเครื่องร้อน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เนอะโอ้แต่ก็ว่าคือในการปรับจูนหรือว่าในการตั้งคีบแบบผมบอกเลยว่าคือส่วนสำคัญเลยนะของการที่ว่าเฮ้ยจะทำให้มันขับสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะอยู่ที่การตั้งคีบ
ครับ
นะตั้งคีบหาบูที่มันเหมาะสม
ใช่ใช่เหมาะสมอันนี้ผมว่าเหมาะสมแล้วเดี๋ยวลองขับลงถนนผมว่า อย่างเงี้ยแรงแตกต่างแน่นอน
อืม
ครับอย่างเงี้ยผมถึงจะใส่ลูกค้าครับก็คือจาก สองร้อยหกมาสองร้อยสามสิบกว่ามันเพิ่มมาไล่ตัว
มันชัดเจนเลยเนาะอืมเนี่ย
มันชัดเจนอยู่แล้วยังไงก็ต้องแรงกว่าเดิมครับครับ
เดี๋ยวนี้ที่ผมสังเกตนะพี่หนุ่ยดูกราฟนะคือมันแรงตั้งแต่รอบต่ำเนาะ
ใช่ครับจุ่มได้เลยครับครับ
โอ้มันจุ่มได้เลย
ครับจริงๆจุ่มในรอบสูงอะจริงๆแรงม้าต้องต้องน้อยด้วยนะจุ่มในรอบต่ำต้องเยอะกว่าแต่เนี้ยเราจุ่มในรอบสูงก็ยังมีแรงม้ามี torque อยู่
โอ้โหอันนี้ที่เราตามหามาเจอแล้ว
เออและ
ห้าร้อยหกที่ไหนได้ร้อน
ร้อนร้อนก็เราปั้นกันอย่างเดียวไม่ได้ฉีดน้ำไม่ได้พักเลย
โอ้พี่มันรถเดิมอ่ะเราก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ